ข้อ สองสองหนึ่งสาม ค่ะโจทย์บอกว่าลังใบหนึ่งนะคะ บรรจุกางเกง สิบสาม สี สีละ สี่ ตัว แปลว่าทั้งหมดเนี่ยเป็น สิบสาม คูณ สี่ นะคะ สี่ สาม สิบสอง สี่ หนึ่ง สี่ ห้าสิบสอง ตัว นี่คือกางเกงทั้งหมด กางเกงทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด ห้าสิบสอง ตัว อ่ะ รู้ตรงนี้ก่อน เสร็จบอกว่าโดยที่กางเกงแต่ละสีมีขนาด S M L และ เอ็กซ์ แอล นะคะ สุ่มหยิบกางเกงจากกล่องมา สาม ตัวพร้อมๆกัน ความน่าจะเป็นที่จะได้กางเกงที่มีสีเหมือนกัน สอง ตัวเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะคะ ความน่าจะเป็นนะคะ P ของ E นะคะ ก็จะเท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส แบบนี้นะ ทีนี้เรามาดูตัวเหตุการณ์ของเราก่อนนะคะ เหตุการณ์ของเราเนี่ยเราต้องการให้ได้กางเกงที่มีสีเหมือนกัน สอง ตัวนะคะ โดยที่มันมีทั้งหมด สิบสาม สี เพราะฉะนั้นเราเลือกสีมาก่อนนะคะ จาก สิบสาม สีเนี่ยเราเลือกมา หนึ่ง สีนะคะ นี่คือเลือกสีน้องต้องจดลงไปด้วยนะคะ หนึ่ง ตัวเนี้ยไม่ใช่ หนึ่ง ตัว แต่เป็น หนึ่ง สี เพราะฉะนั้นใน หนึ่ง อันเนี้ยมีทั้งหมด สี่ ตัว อย่างนี้นะ เสร็จแล้วใน สี่ ตัวเนี้ยค่ะนะคะ พี่ต้องการให้มีสีเหมือนกันแค่ สอง ตัว เพราะฉะนั้นใน สี่ ตัวเนี้ยที่พี่เลือกสีมาแล้ว พี่จะเลือกมา สอง ตัวนะคะ อ่ะ จดสีนี้เลือก สอง ตัวนะคะ ก็คือ สี่ ตัวเนี้ยเลือกมา สอง ตัวแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะหยิบกางเกงทั้งหมด สาม ตัว นี่หยิบไปแล้ว สอง ตัว ถูกไหมที่สีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ เราดูว่าจากทั้งหมดเนี่ยมี ห้าสิบสอง เราแยกสีหนึ่งออกไปเลย สี่ ตัวนะคะ มันก็เหลือแค่ สี่สิบแปด เพราะฉะนั้นอีก สี่สิบแปด ตัวเนี่ยเราเลือกมา หนึ่ง ตัว มันก็จะเป็นสีที่ไม่ซ้ำกับที่เราเลือกมา ก็จะได้อย่างที่เขาบอกคือเอาสีเหมือนกันแค่ สอง ตัวเท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วมาดู sample space ก็คือมีทั้งหมด ห้าสิบสอง ตัวเลือก สาม แบบนี้นะคะ อ่ะ จดด้วย สี่สิบแปด เลือกหนึ่งนี่คือสีอื่นๆ สีอื่นๆนะคะ เสร็จเราก็คิดเลขค่ะ สิบสาม เลือกหนึ่งเนี่ยได้ สิบสาม สี่เลือกสอง เรามีสูตรลัดก็คือ สี่คูณสามหารสองนะคะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สองคูณสามได้หก อย่างนี้ สี่สิบแปด เลือกหนึ่งก็ได้ สี่สิบแปด แบบนี้นะคะ ส่วนด้วยข้างล่าง ห้าสิบสอง เลือกสามนะคะ ก็ทำนี้ ห้าสอง เลือกสาม ใช่ไหม มันก็จะได้เป็น ห้าสิบสอง แฟก ส่วนด้วย ห้าสิบสอง ลบสาม ก็คือ สี่สิบเก้า แฟก แล้วก็ สาม แฟก แบบนี้ ก็ตัดกัน ก็จะเหลือแค่ ห้าสอง คูณกับ ห้า เอ็ด คูณห้าสิบตั้งแต่สี่สิบเก้าลงไปเนี่ยตัดกันไปหมดละสามแฟกก็คือสามคูณสองนะคะอ่ะพี่ก็จะเขียนเป็นห้าสิบสองคูณห้าสิบเอ็ดคูณห้าสิบเสร็จแล้วสามคูณสองเนี่ยก็ส่วนอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ อ่ะก็พลิกกลับขึ้นไปก็จะได้เป็นสิบสามคูณหกคูณสี่สิบแปดคูณสามคูณสองส่วนด้วยห้าสิบสองคูณด้วยห้าสิบเอ็ดคูณด้วยห้าสิบ น้องก็ตัดเลขนะคะโชโชตัดไปสรุปตอบข้อหนึ่งนั่นเองเจ็ดสิบสองส่วนด้วยสี่สองห้า นะคะก็ค่อยๆนั่งตัดไป
เรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ ผ่านเว็บ ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื้อหาครบ คลังข้อสอบขนาดใหญ่ เริ่มเรียนได้ทุกวัน แล้วพบกันที่ dektalent com